ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยรัฐธรรมนูญในมาตราที่ 3 บัญญัติว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจผ่านรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาล ซึ่งอำนาจเหล่านี้ประชาชนได้เลือกตัวแทนของพวกเขาเข้ามาทำหน้าที่ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือทุกสิ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปมีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญให้เข้ากับยุคสมัย และเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ประชาชนได้รับผลประโยชน์โดยตรง ทำให้กลุ่มอำนาจโบราณที่หืนกระหายเริ่มทนไม่ได้ และต้องการรวบอำนาจการปกครองไว้เอง เพื่อผลประโยชน์ของตนและพวกพ้อง พวกนี้ใช้วิธีสารพัด ไม่ว่าจะเป็นการใช้อำนาจพิเศษ กำลังอาวุธ หรือแม้แต่แอบอ้างพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ เพื่อให้บรรลุเป้าประสงค์ หลังจากที่ล้มอำนาจของประชาชนสำเร็จ คนพวกนี้ได้หยอดเมล็ดของต้นไม้พิษ จากการตัดแต่งพันธุกรรม สอดแทรกอยู่ภายใต้โครงสร้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจอมปลอม ด้วยการอาศัยกลไกต่างๆเป็นเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญแบบสร้างฐานอำนาจของพวกตน หรือการใช้กฎหมายที่ผิดเพี้ยน บิดเบือนหลักนิติรัฐนิติธรรมอย่างหน้าตาเฉย และทั้งหมดนี้ก็คือ ระบอบอภิสิทธิ์ชนนั่นเอง เมื่อต้นไม้พิษได้เติบโตขึ้นก็เริ่มที่จะส่งผลให้กับสังคม มีการโกงกิน บิดเบือนกฎหมาย แบบว่าทำอะไรก็ไม่เคยผิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน หากเป็นกลุ่มคนของตนก็จะได้รับการยกเว้นโทษ การตอบโต้ของฝ่ายประชาชนเริ่มขึ้น เนื่องจากเห็นว่านี่เป็นการละเมิดสิทธิของพวกเขาอย่างร้ายกาจ จนต้องออกมาแสดงพลังต่อต้าน ซึ่งขณะเดียวกัน ฝ่ายที่ยึดถือระบอบอภิสิทธิ์ชน ใช้วาทกรรมคนดี คนเลว กล่าวปลุกระดม โดยไร้ซึ่งหลักการของการเมืองการปกครองประเทศ แบบที่ไม่มีที่ไหนในโลกเขาใช้กัน และท้ายสุด เมื่อทนแรงต่อต้านของประชาชนไม่ไหว การใช้กำลังอย่างเด็ดขาด สังหารชีวิตประชาชนบริสุทธิ์อย่างเลือดเย็นก็นำกลับมาใช้อีก และแน่นอนว่าไม่มีคนผิดนอกจากประชาชนที่ออกมาเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในช่วงไหน เวลาใด การสร้างวาทกรรมอำพราง ยังคงถูกหยิบยกมาใช้ และเมื่อโดนจับได้ ก็จะอ้างถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันสูงสุดเพื่อสร้างภาพคนดีให้ปรากฏ โดยไม่สนว่าภาพคนดีเหล่านี้ล้วนแปดเปื้อน และสกปรกที่สุด ผลของการใช้อำนาจที่ได้มาจากการทำลายระบอบประชาธิปไตย คนที่อยู่ในอำนาจเวลานั้นต้องรีบกินรีบหาผลประโยชน์ให้ได้มากเข้าไว้แบบแดกด่วน โดยส่วนใหญ่ก็เป็นงบประมาณของประเทศที่มาจากภาษีของประชาชน โดยลืมไปหมดว่าที่เคยกล่าวหาใส่ร้ายคนอื่นนั้นไว้ ตนเองกลับมาทำเองทั้งหมด เมื่อโดนจับได้ไล่ทัน ก็ไม่สามารถที่จะเอาผิดอะไรได้ เพราะรากเหง้าของต้นไม้พิษอภิสิทธิ์ชน ได้เติบโตไปในทุกวงการอำนาจของประเทศ เป็นเหมือนเกราะป้องกันตนเองไว้อย่างหนาแน่น และยี่ห้อคนดี คนไม่โกง ที่ฉาบเอาไว้บนความโสมม เป็นเหมือนบรรจุภัณฑ์ที่หยิบมาใช้อย่างสม่ำเสมอ และไม่สนว่าจะซ้ำซากแค่ไหน เมื่อกินอิ่มในช่วงหนึ่งก็ถึงเวลาที่คายเมล็ดออกมาบ้างและเป็นช่วงเดียวที่ประชาชนเจ้าของประเทศตัวจริงจะชี้ชัดลงไปว่าต้องการใครและอะไรแบบไหนการใช้อำนาจทางตรงของประชาชนส่งผลให้ได้รัฐบาลที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงและสามารถเริ่มงานต่างๆเพื่อให้ประเทศเดินหน้าโดยหลายอย่างเริ่มเห็นชัดจากนโยบายที่นำเสนอไว้ แต่เหล่าอภิสิทธิ์ชนเริ่มทนไม่ได้เพราะเขาลางแห่งความล่มสลายของตนกำลังก้าวเข้ามาและต้นไม้พิษของมันกำลังจะตายลง จึงต้องวนกลับไปใช้วิธีเดิมอีกครั้งเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและรักษาชีวิตของตนเอง วาทกรรมคนดีคนโกงคนชั่วชาติล่มสลายแพร่สะพัดออกไปอีก การเติบโตของต้นไม้พิษเหล่านี้ ล้วนเติบโตจากการสร้างมายาคติหลอกลวงให้หลงเชื่อในวาทะแห่งความดีและการสร้างคนดีจากการเกลียดชังและความกลัว เราต้องถอยออกมาแล้วเลิกรดน้ำให้กับต้นไม้นี้ซึ่งเราจะเห็นว่าต้นไม้ใหญ่ตัวต้นนี้แท้จริงเป็นแค่เถาไม้พิษ ไม่ต่างจากกาฝากที่เกาะกินต้นไม้แห่งประชาธิปไตยของประชาชนมาช้านานเราจะยอมให้ต้นไม้พิษกาฝากอภิสิทธิ์ชนเกาะกินสังคมเราไปอีกนานหรือไม่ก็อยู่กับตัวเราเราจะยอมเป็นหนึ่งในอาหารของเถากาฝากพิษเหล่านี้ต่อไปอีกไหม เพียงแค่ถามตัวเราจะเอาแบบนี้หรือเปล่าเราจะตกเป็นเครื่องมือของคนเหล่านี้อีกหรือไม่ หากเราไม่ต้องการเราก็ต้องถากถางกาฝากนี้ทิ้ง สังคมไทยก็จะเดินหน้าได้ดีกว่านี้แน่นอน